จ๋าอยากรู้มากเลยค่ะ อย่างนี้เด็กเวลาเขามาเรียนเขามาเรียนกันยังไงอะคะครู
เขาเดินมากันนะคะ
เดิน
ค่ะ
โอ้ แล้วนักเรียนที่โรงเรียนนี้มีทั้งหมดกี่คนคะ
38 คนค่ะ
38 คน มีตั้งแต่อายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่คะ
มีตั้งแต่อายุ6 ขวบแล้วก็จนถึงประมาณ13 ปีอะค่ะ
เด็กๆเหล่านี้เนี่ยที่ครูสอนทุกวันเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เขามีความฝันอะไรเป็นของตัวเองบ้างไหมคะ
มันก็ความฝันไม่ค่อยเยอะอย่างพ่อแม่เขาเป็นช่างเขาก็อยากจะเป็นช่างพ่อแม่ทำการเกษตรเขาก็อยากเป็นการเกษตร คือถ้าเขาไปเรียนต่อแล้วโลกของเขาเหมือนมันก็กว้างขึ้นความฝันเขาก็มากขึ้นนะคะ
ปีนี้เป็นปีที่2แล้วนะคะที่อีฟได้มีส่วนร่วมในการช่วยสร้างโรงเรียนนะคะให้กับเด็กๆที่ถิ่นทุรกันดาร เป็นอีกความภูมิใจหนึ่งที่จ๋าเห็นจิตอาสาเพิ่มปริมาณจากปีที่แล้วเนี่ยหลายท่านมาก แล้วความฝันของครูเลอะค่ะ
ความฝันก็คืออยาก พัฒนาที่นี่ค่ะให้เขามี ชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแล้วก็อยากให้เด็ก ได้เรียนแล้วก็ เรียนต่อ ในระดับที่สูงขึ้นไปค่ะ
ครูเลคะ
ค่ะ
จ๋า และพวกเราทุกคนนะคะ
ค่ะ
ยินดีช่วย และสนับสนุน ความฝันของครูเล และเด็กๆทุกคนที่นี่ อย่างเต็มที่
ค่ะ
จะทำให้ดีที่สุดเท่าที่พวกเราจะทำได้เลยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สู้ๆสู้ๆนะ ช่วยกันทำให้เด็กๆที่นี่มีความฝันแล้วก็ประสบความสำเร็จให้ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
จ๋าฝากสานต่อด้วยนะคะ
ค่ะ
บอกเขา ว่ายังมีอีกหลายอาชีพ ยังมีความฝันอีกเยอะมากที่หนูต้องเรียนรู้นะลูก
ค่ะ
อยากจะขอบคุณทุกท่านมากนะคะที่เสียสละ ตัวเองที่มาช่วยกันเนาะทำให้โรงเรียนแห่งนี้ เป็นโรงเรียนที่ น้องๆเนี่ยเขาอยู่กันแล้วเขารู้สึกว่าแบบเขาได้โรงเรียนใหม่ การที่เราตัดสินใจในการช่วยในการสร้างโรงเรียนต่างๆให้กับเด็กๆทุกที่เนี่ย เพราะพวกเราเชื่อว่ามันคือการช่วยเหลือที่ยั่งยืน การศึกษาเนี่ยมันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เด็กๆเหล่านี้เรียนรู้กับโลกใบใหม่ของเขานะคะ